วู้ดดี้ช็อก เผยคำพูดไมค์หลังปุ๊กลุกขอลดสถานะเหลือแค่เพื่อน เพราะอาการป่วยของคุณแม่ทำให้นักแสดงสาวหน้าคม ปุ๊กลุกฝนทิพย์ วัชรตระกูล ที่มาเปิดใจพูดครั้งแรกในรายการ วู้ดดี้โชว์ หลังจากไม่รับงานในวงการบันเทิงมาตลอด 2 เดือน เล่าทั้งน้ำตา เจอมรสุมชีวิต และอัปเดตอาการของคุณแม่หลังเกิดอุบัติเหตุ พร้อมประกาศขอลดสถานะความสัมพันธ์กับพระเอกหนุ่ม ไมค์ ภัทรเดช สงวนความดี เหลือเพียงแค่ความเป็นเพื่อนเท่านั้น โดยวู้ดดี้ได้อัพอินสตาแกรมเล่าถึงคำพูดของปุ๊กลุกว่า วู้ดดี้ยอมรับว่าตกใจมาก เมื่อปุ๊กลุกบอกว่าได้ขอลดสถานะความสัมพันธ์กับไมค์เป็นแค่เพื่อนแล้ว ปุ๊กลุกกล่าวว่ามันเป็นความผิดของเราเอง เรารู้สึกว่าไม่เหมือนเดิม ตั้งแต่คุณแม่ล้ม ทั้งการใช้ชีวิตและภาวะอารมณ์ ก็เลยคิดว่าถอยดีไหม เป็นเพื่อนที่ดีให้กำลังใจกันไปตลอด โดยที่เขาไม่ต้องพยายาม มันไม่แฟร์กับเขาเลย ที่เขายิ้มไม่ได้ เพราะเราไม่สามารถยิ้มได้ เขาควรจะมีความสุข ในแบบที่เขาควรจะได้รับ นอกจากนี้วู้ดดี้ยังเผยคำพูดของไมค์ ภัทรเดช หลังทราบว่าปุ๊กลุกขอลดสถานะว่า ไมค์กล่าว เขาเป็นคนที่รักครอบครัวมาก คิดเผื่อคนอื่นก่อนตัวเองเสมอ เป็นกำลังใจให้เสมอนะ เธอมีอะไร เธอเล่าให้เราฟังได้เหมือนเดิม มีอะไรช่วยบอกเราได้ เราโคตรยินดีเลย สู้ๆนะ อยู่ตรงนี้แหละ just call me.